จะดูว่ามันจะได้ไข่หรือเปล่านะครับพรุ่งนี้นะครับ อันนี้ผมก็จะปิดฝาไว้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนค่ำนะครับ ผมก็จะมาเปิดดูนะครับ ว่ามันจะได้ไข่หรือเปล่านะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ กับช่อง Krabi Betta ฟาร์มนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูการเพาะปลากัดแบบข้ามสายพันธุ์นะครับ เพราะว่าผมจะเอาพ่อปลากัดเป็นปลากัดแฟนซีนะครับ แบบนี้นะครับแฟนซี copper นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาตัวแม่มันเป็นปลากัดป่านะครับ อันนี้ผมก็ได้เตรียมที่เพาะไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ได้เอาตัวผู้มาปล่อยไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปเอาตัวเมียนะครับ ตัวเมียเป็นปลากัดป่านะครับ มาใส่นะครับ จะดูว่าจะได้ลูกออกมาแบบไหนนะครับ ระหว่างนะครับปลาตัวเมียปลากัดป่าพัฒนานะครับ แล้วก็ตัวผู้เป็น copper นะครับแฟนซี copper แดงนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเอาตัวเมียมาใส่เลยนะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือตัวเมียที่ผมจะใช้ในการเพาะครั้งนี้นะครับ จะเพาะแบบข้ามสายพันธุ์นะครับ <laughs> จะดูว่าลูกมันจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ นี่นะครับ ผมก็จะใส่ลงไปเลยนะครับ อันนี้ผมเอาตัวผู้มาใส่ไว้ก่อนแล้วนะครับ ประมาณ 15 นาทีนะครับ แล้วก็ไปเอาตัวเมียมาใส่นะครับ นี่นะครับ จะดูว่ามันจะได้ไข่หรือเปล่านะครับพรุ่งนี้นะครับ อันนี้ผมก็จะปิดฝาไว้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นตอนเย็นนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนค่ำนะครับ ผมก็จะมาเปิดดูนะครับ ว่ามันจะได้ไข่หรือเปล่านะครับ ก็ลุ้นไปพร้อมกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาฝามาปิดก่อนนะครับ เราก็เอาฝามาปิดไว้แบบนี้เลยนะครับ ปิดให้มืดเลยนะครับ ปิดไว้ประมาณนี้นะครับ มีช่องไว้นิดนึงก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็หาอะไรมาทับข้างบนด้วยนะครับ เดี๋ยวลมมันจะพัดปลิวนะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูอีกทีนึงเป็นพรุ่งนี้ตอนค่ำนะครับคอกนี้นะครับว่าจะได้ไข่หรือเปล่านะครับ ระหว่างตัวพ่อเป็นแฟนซี copper นะครับ กับตัวเมียเป็นปลากัดป่านะครับ เดี๋ยวมาดูพรุ่งนี้กันต่อ ครับ นี่ก็ผ่านมาแล้วนะครับ 1 วันนะครับ อันนี้เป็นตอนกลางคืนนะครับ กลางคืนของอีกวันหนึ่งนะครับ ผมจะมาเปิดดูนะครับ คอกนี้ที่ผมได้ทำการลงรัดไปนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นนะครับ อันนี้ก็เป็นตอนกลางคืนของอีกวันหนึ่งนะครับ อันนี้คอกนี้จะเป็นปลากัด copper นะครับ ตัวผู้ copper แล้วก็ตัวเมียเป็นปลากัดป่านะครับ ตัวผู้เป็นปลากัดแฟนซีนะครับ เดี๋ยวผมจะมาดูว่าจะได้ไข่หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ได้ไข่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับไข่ ก็มันเพาะได้นะครับ ปลากัดแฟนซีกับปลากัดป่านะครับ ผสมกันได้นะครับ ระหว่างปลากัดแฟนซี copper นะครับ กับปลากัดป่านะครับ ตัวเมียเป็นปลากัดป่า คู่นี้ก็ได้ผสมข้ามสายพันธุ์กันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาตักตัวเมียออกนะครับ แล้วก็คอยติดตามดูกันต่อไปนะครับ ว่าลูกๆของมันจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สำหรับการเพาะปลากัดแฟนซีกับปลากัดป่านะครับ เราสามารถเพาะได้นะครับ เราสามารถเอามาผสมกันได้นะครับ นี่นะครับ ไข่เยอะมากนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่จะมาเพาะปลากัดแฟนซีกับปลากัดป่านะครับ มันเพาะได้นะครับ จะมาบอกแค่นี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ แล้วก็ติดตามคู่นี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ระหว่างปลากัดแฟนซี copper กับปลากัดป่านะครับ คู่นี้ดูว่าลูกมันจะออกมายังไงนะครับ copper แดงนะครับ ปลากัดป่า โอเคครับ วันคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ